ไอ้เรื่องแอบเงินเมียเนี่ยผมบอกตรงว่า ผมไม่มีเงินให้แอบ เพราะทุกวันนี้เมียไม่ให้พกตังค์
ยิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งใช้ชีวิตด้วยกันด้วยยิ่งดำเนินชีวิตคู่หรือคู่ชีวิตของเราเนี่ย เขายิ่งเป็นอะไรที่แบบยิ่งโคตรหล่อค่ะ
ป้าดูนะป้าพูดมากเหรอ
จูบอีกแล้ว
ป้าเขาจูบบ้างดิ
นี่ไงมันจูบสินี่ไงมันจูบสิ
ฟังนะ
อ๋อโอเค
ไม่มีทางเจอหรอกเพราะขนาดตอนเนี้ยซ่อนเองกูยังจำไม่ได้ซ่อนตรงไหน
เฮ้ยแกจะซ่อนเนียนอะไรขนาดนั้น คนอย่างหมอปลาเนี่ยนะแล้วก็ยืนหลอกแบบเนียนมาก
จ๊ะเอ๋
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ เดี๋ยวจะบอกกับพี่โนอดเลยชีวิตจริงพี่โนอดมีเพื่อนตำรวจเยอะ
ถ้าตระกูลดีแล้วทำไมต้องด่าคนตระกูลดีเขาไม่ด่ากันนะครับคุณรัตนา
กูมึงหน้าด้านมาอย่างนี้กูก็ด่ามึงแหละ
ไม่เจอเพราะไม่เคยซ่อนเงินเมียเรื่องเมียไม่เคยหาเงินขนาดทองตกหายหาไม่เจอเลยเมียผมอ่ะ
พี่หมอปลากับพี่น้ำฟ้ารู้จักกันมากี่ปีแล้วครับ
กับเข้าปีที่8แล้วเจอทางไลน์ แอบนัดมาเอาทางไลน์
มาเอาคืออะไร
มาล่อโหกันนี่แหละ
มาบอกรักกันซึ่งหน้าอย่างเงี้ยค่ะ
เจอพี่เขาตอนแรกแล้วก็แบบชอบขอไลน์
ไม่คือประเด็นอ่ะ เขาไปหาผมที่เพชรบุรีในวันที่ผมไม่อยู่เพราะเขาไม่ชอบผม
เกลียดค่ะเริ่มจากเกลียด
ทำไมถึงเกลียดพี่หมอปลา
เพราะว่าเคยคิดว่าเขาบอกว่าจบสูงแล้วทำไมว่าเจอผีเห็นอะไรซึ่งเราก็มองไม่เห็นและไม่รู้เรื่องเหนือธรรมชาติต้องหาวต้องอ้วกแล้วก็พูดก็ไม่รู้เรื่องอะค่ะคือถ้าไม่บ้าก็สติไม่ดี คือด้วยแม่อยากได้รูปเขาแล้วเดี๋ยวเอ้ยหายจริงอะไรอย่างเงี้ยเราบอกงั้นอยากไปก็เลยโทรไปว่าวันไหนที่ไม่อยู่จะเข้าไปเขาก็เลยคิดว่าเรามากวนบอกไม่ได้กวนจริงๆค่ะแต่พอไปถึงเอาที่รูปแล้วเราก็บอกว่าต้องเสียเงินเท่าไหร่เขาบอกฟรีพอเราไปถึงใต้บ้านเขาอะบ้านจะพังแหล่ไม่พังแหล่แต่เขายังให้คนซึ่งไม่รู้จักกันเลยเพราะถามก่อนเป็นญาติไหมไม่ใช่เป็นพี่น้องก็ไม่ใช่แล้วมาอยู่ทำไมป่วยเหนือธรรมชาติแล้วก็มารักษาเราก็เห็นเอ้ยถึงเวลากินข้าวเราถามว่าเขาคิดจานเท่าไหร่ฟรีบอกจนด้วยบ้านจะพังด้วยแต่ดันมาเลี้ยงคนเหมือนเตี้ยอุ้มค่อม
นี่ไม่ใช่ความจริงเลยนะเนี่ย
และความจริงคืออะไรป้า
ไม่มีมึง
ไม่มีมึง
นี่คือความฝันเริ่มประทับใจแล้วก็เลยติดต่อกันกับพี่คนจิตอาสาผ่านอะไรบอกให้ดูหน่อยคนนี้เขาเต็มไหมไม่มีเงินแล้วยังมาเลี้ยงคนอื่นอีกจนเขามาขอดูในนะว่าทำไมแอบถ่ายเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมก็เลยถามไอ้คนที่มาชอบถ่ายรูปผมอะถามว่าเองจะถ่ายอะไรนักหนาถ่ายทั้งวันเขาว่าถ่ายให้คนคนหนึ่งดูเขาอยากรู้ว่าหมอปลาทำอะไรมั่งผมว่าอ่ะเองเอาไลน์เข้ามาเดี๋ยวคุยเองนี่แหละคือจุดเริ่มต้นแล้วก็เริ่มคุยไลน์พอเริ่มคุยไลน์กันมาแรกก็ชอบแล้วทีนี้ผมก็ถามเขาว่า ให้ผมเรียกเขาว่าอะไร
ค่ะ
อ่า
เขาบอกให้เรียกน้ำฟ้าหรือเรียกที่รักก็ได้เราก็คุยกันผ่านทางไลน์เนี่ยประมาณ 3-4 เดือนแล้วก็เราก็นัดเอาเขานี่แหละ
4 เดือนก็นัดเอาอกเอาใจกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ
พี่ก็บอกเขาจนแล้วไม่มีอะไรเลยบ้านเบ้ออะไรทุกอย่างเพราะพี่น้องก็จนบอกไม่เป็นไรหนูเลี้ยงพี่ได้
อ่า โอ้
เขาให้เลย ผมก็รับเสร็จผมก็ใส่ให้เขาดูพอใส่ให้เขาดูเสร็จปั๊บผมก็คืนเขาว่าผมเอามาเลยนะแล้วผมก็คืนเขาเพราะผมพูดตรงๆนะนาฬิกาแหวนเพชรสร้อยข้อมือเนี่ยสำหรับผมอ่ะ
แกเรียกโลหะ
มันคือโลหะ
อืม
มันไม่มีค่าสำหรับผมนะ
ข้อห้ามตั้งแต่ตกลงคบตกลงปรงใจเป็นผัวเมียกันเนี่ย
ค่ะ
มีอะไรบ้างครับกฎ ของคู่นี้
คือมันไม่มีกฎอะไรมากมีแค่2ข้อเองค่ะ ไม่ว่ายังไงหนูถูกเสมอ
อ่า
ข้อแรกนะคะข้อที่2ถ้าไม่เข้าใจกลับไปดูข้อแรก ไม่มีอย่างอื่นแล้วค่ะ
อ้าวเขาจะบอกว่าพี่ เวลาทะเลาะกันเนี่ย ห้ามขึ้นเสียง
อ่า
2ห้ามโกรธพร้อมกัน
ห้ามออก ห้ามโกรธพร้อมกัน
อ่า
3ห้าม ย้ายห้องนอน
ต้องอยู่ด้วยกัน
ต้องนอนกอดกัน นี่เขาตั้งไว้3ข้อแต่พอถึงเวลาปั๊บ
อ่า
ค่ะ
สิ่งที่เขาสอนเนี่ยพี่ว่าเขาทำได้ไหม
ทำได้ดิทำได้ดิตั้งกฎ
เห็นไหมมีแต่คนมอง
เขาเป็นคนขึ้นเสียง ทั้งที่เขาบอกว่า
ห้ามขึ้นเสียง
ห้ามขึ้นเสียง
อ่า
แล้วก็ห้ามโกรธพร้อมกันบางทีผมไม่ได้โกรธเขาโกรธแล้วอะ
อืม
แล้วพอทะเลาะปั๊บเนี่ย เขาคือคนที่พยายามออกจากเลยหารถหากุญแจรถก่อนเลยคือสิ่งที่เขาสอน3ข้อเนี่ย ผมเป็นคนทำนะแต่เขาไม่ได้ทำนะแต่
อย่าฟังมากนะแต่งเรื่อง
เห็นไหมเจ๊รู้จริง
คิดว่าเขามีเสน่ห์ตรงไหนครับตรงไหนที่แบบถึงแบบเป็นจุดที่แบบเราถึงรักเขามากอะไรเงี้ย
ทุกตรงค่ะ ตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้ามีทุกตรงแล้วที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือหัวใจ ยิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งใช้ชีวิตด้วยกันด้วยยิ่งดำเนินชีวิตคู่หรือคู่ชีวิตของเราเนี่ย
อืม
เขายิ่งเป็นอะไรที่แบบยิ่งโคตรหล่อค่ะ
อืม
ป้าดูนะป้าพูดมากเหรอ
จุ่มเล่า
ป้าเขาจูบบ้างดิ
นี่ไงจุกสินี่ไงจุกสิ
พี่หมออะพี่หมอทำไมถึงรักเขา
ผมเนี่ยมันจะมีเซนส์อะไรที่ล่วงหน้า
อืม
มันจะรู้ก่อนที่จะเจอเขาประมาณ1 เดือนเนี่ย
อืม
คุยกันทางไลน์1 เดือนเนี่ยผมมานอนบ้านพี่สาวทีนี้มีอยู่คืนหนึ่งอ่ะผมนอนฝันว่ามีนางฟ้ามายืนอยู่ที่ปลายเท้าได้มาบอกผมว่าขอมาอยู่ด้วย
อ่า
ผมตื่นนอนเช้าผมก็เล่าให้พี่สาวฟังพี่สาวว่ามึงอะบ้าแดกเยอะนอนเยอะเลยฝัน
อืม อืม
หลังจากนั้น1 เดือนเจอเขามันแปลกมากทีนี้พออยู่ด้วยกันประมาณ3 ปีเนี่ย ผมว่า
นรกชัด
ที่เขาบอกว่านางฟ้ามันคือเจ้ากรรมนายเวรนะตอนนี้ ตามเป็นเงาอ่ะ
โอเคงั้นวันเนี้ยเคยแข่งกันไหมเคยเล่นกีฬาแข่งกันหรือเล่นเกมแข่งกันไหม
ๆไม่เคยค่ะ
สองคนนี้
ไม่มีเอาตรงผมเป็นคนที่ไม่มีเวลาเป็นของตัวเองอ่ะ
อ่าถ้าให้เล่นเนี่ยจะกล้าแข่งกับเมีย100%ไหมหรือว่าจะยอม
มันไม่รู้ว่ามันเป็นเกมอะไรไง เพราะผลสุดท้ายเมียก็ชนะอยู่แล้ว
เอางี้ผมมีเงินให้พี่หมอปลา10,000 10,000เนี่ยพี่ปลาสามารถหาจุดซ่อนได้ทั้งหมด5จุดเข้าไปซ่อนเมียพี่ก่อนเป็นเวลา10 นาที พี่ซ่อนให้ได้ให้รอดพ้นจากน้ำมือเมียของพี่ และพี่หมอปลาจากนั้นพี่หมอปลาเสร็จปุ๊บพี่น้ำฟ้าจะเข้าไปหาอีก10 นาทีเหมือนกันพี่น้ำฟ้าหาได้เท่าไหร่จะเป็นของพี่น้ำฟ้า แค่หลบเงินจากเมียให้ได้แค่นั้นพี่คิดว่าพี่ทำได้ไหม
ไอ้เรื่องแอบเงินเมียเนี่ยผมบอกตรงว่า
อ่า
ผมไม่มีเงินให้แอบ เพราะทุกวันนี้เมียไม่ให้พกตังค์ตั้งแต่อยู่กันมาจะ8 ปีก็ไม่ให้ผมพกตังค์เลย
ป้ารัตนาจะช่วยพี่หมอปลาหรือว่าจะช่วยพี่น้ำฟ้า
อยู่เฉยๆในบ้านเป็นของตัวเอง
ชัดเจนนะคะทุกคน
อันนี้ครับ 10,000 ครับพี่หมอ
ผมว่ามีวิธีเดียวนะ ถ้าตอนคิดนะเพราะผมไม่เคยแอบเงินเมียเลย ต้องกลืนเข้าไปในท้อง คือผมรู้ว่าเมียผมอะ จุดที่นางจะไม่หา เมียผมกลัวจิ้งจกมาก ถ้าเห็นจิ้งจกปั๊บนางจะไม่ยุ่งเลยนางกลัวจิ้งจกมาก
เอางี้ไหมเดี๋ยวตอนนางไปหาเดี๋ยวผมคอยทำเสียงจุ๊จุ๊ไว้ให้ข้างนอกนางจะได้ไม่กล้าเข้าผนังตรงที่พี่หา
ใช่
เจ๊ว่าเขาจะเอาตังค์เราไปซ่อนไว้ตรงไหนเนี่ย เขาเข้ามายัง
ป้าต้องช่วยเขาดูนะ
มีหลายที่เลยนะเนี่ย
ต้องมีพิรุธสักที่นึงอะเจ๊ว่า
จิตใจเร็วซาม
อันนี้ก่อนจะไปซ่อนมี3คาถาจะเป็นคาถาที่จะใช้ช่วยเมียพี่ถ้าเมียพี่ทายถูกว่าพี่เลือกคาถาไหนเนี่ย เมียจะได้จุดซ่อน1จุดจากผมมี3บทสวด <laughs> พี่เลือกเอาพี่เอาไหน
ผมคิดว่าเรื่องอันเนี้ย
คาถารักเมียนะ
คือต้องแอบไว้เฉพาะในตัวบ้านใช่ไหม
ใช่ในตัวบ้านพี่
นอกบ้านไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ปกติก็คือไม่เขาไม่พกเลย
ไม่พกเลยแล้วเป็นคนที่แบบถ้าเรื่องพวกนี้ซื่อมากซื่อไม่มีทริคเลยค่ะ
เขามีกล้องวงจรปิดอยู่ด้วยนะ
เดี๋ยวก่อน
ไม่น่าจะซ่อนได้อะเพราะแกแบบ แกเป็นคนแบบซื่อๆอะ
กระปุกใดกระปุกหนึ่งพี่ใส่ไว้ให้หน่อยแล้วเดี๋ยวให้เมียพี่ทายตอนท้าย
เพราะหมอปลาไม่เคยซ่อนเงินซ่อนไม่เป็น คงไม่อุบาทขึ้นไปซ่อนบนหลังคาหรอกนะ
พี่ในนี้มันแอบไม่ได้ดิ
ใต้กระจกไม่ได้เหรอ หรือม้วนเข้าไปในทิชชู่
อุ้ยมันมีกล้องเลยว่ะ
จ้าเอ๋ทำไมอะดำ ดำ
เมียทักมาแล้ว
ไปเนี่ย
อ๋อให้หวย
ฝากผีไว้ไหมฝากผีไว้ไหม ฝากผี
ไม่เอาฝากผีไม่ได้
เหรอ
เพราะผมเป็นหมอผีเมียต้องสงสัยพวกนี้แน่นอน แล้วฝากผีได้เหรอ
ฝากได้
เฮ้ยเมียกระโดดที่หายเลยนะ
ให้สอนเนี่ยทำเรื่องพวกนี้ อย่าเยอะอย่าเยอะนิดเดียวพอนิดเดียวพอ
เห็นไหมวะ เห็นวะไม่เห็นมั้ง
พี่คะไม่ต้องไปซ่อนบนหลังคานะมันจะหายาก
<laughs> ไม่ต้องซ่อนบนหลังคานะ เฮ้ยอันนี้เนียนอันนี้เนียนอันนี้เนียน
ไป5,000แม่งเลย
ปรากฏเปิดมาร่วงหมดไอ้สัตว์จบ
ไม่ได้เว้ยร่วงว่ะร่วงร่วงร่วงว่ะ
คือแกซ่อนไม่เป็นน่ะยังไงก็ซื่อไปซ่อนตรงประตูเพื่อ
ม้วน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 
เนียน รวมปนไปสัก1,000 พอ500
โอ้โห
ไม่เห็น
เนียนกริบ
ฟังนะ
โอเค
ไม่มีทางเจอหรอก คน ที่ไม่เคยแอบเงินเมีย มันจะรู้วิธี ว่าจุดไหนสมควรวางจุดไหนไม่สมควรวางเพราะขนาดตอนเนี้ยซ่อนเองกูยังจำไม่ได้ซ่อนตรงไหน
เพราะแกไม่เคยได้ซ่อนแกไม่เคยซ่อนค่ะแกแบบใสซื่อมากผู้ชายคนนี้ไม่มีทางที่แบบไม่คิดคดทรยศเมียแล้วที่สำคัญไม่เจ้าชู้ไม่ซ่อนเงินเมียไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่สักอย่าง
อ้าวอันนี้มันเป็นเกม อันนี้มันเป็นเกม
แล้วพี่จะทำกับหนูเหรอเนี่ยหนูมองพี่หยิบแล้วพี่วนเป็น10 จุดอะซ่อนแล้วด้วยเหรอ
ยังไม่รู้สักจุด
ชิบหายแล้วตังอยู่บนเตียงเนี่ยนะ
มีตังไหนมันอาจจะเป็นตังปลอมก็ได้ค่ะมันก็ในตังปลอมอาจจะมี
ไม่เห็นแกเดินวนอย่างเดียวแกซ่อนไปแล้วเหรอ
ซ่อนไปแล้ว
คือเหมือนจะง่ายนะเกมเนี่ยพี่ไม่ง่ายว่ะ เพราะว่าหนูจะตั้งใจดูน้องก็ชวนคุยหนูก็เลยว่าตอบให้ดีก่อนไง เจ๊ถ้าหนูไม่มีเงินกลับบ้านหนูจะทำยังไงอะเจ๊
ไอคนนั้นมันจะตาย
เราคิดว่าเราซ่อนดีแค่ไหน
ผมว่า ผมไม่เคยซ่อนเงินเมีย เมียไม่เคยหาเงินผมอะ นี่คือจุดอ่อนเขา ไอ้คนที่ไม่เคยหาเนี่ยยังไงก็ไม่เจอหรอก
เจ๊ช่วยหนูหาเงินให้เจอนะเขาไปซ่อนที่ไหน
เดี๋ยวหยุดอยู่หน้าห้องก่อนนะครับ
หมายถึงใครซ่อน
มี3คาถาที่หมอปลาเลือกไว้ ว่าพี่น้ำฟ้าจะเลือกคาถาอะไรที่คิดว่าหมอปลาเข้าฝากคาถานี้ไว้ให้ถ้าพี่ทายถูกผมจะบอกจุดซ่อน1จุด
โอเคค่ะ
3อันนี้ครับ
มองไม่เห็น
เนี่ย
เดี๋ยวจะเดชะพระนามพระสงฆ์
ผิดครับ
อ้าวตอบผิดของหมอปลา
รักเมีย กินคาถาเขาน่าจะรู้
เขาต้องใช้เป็นรักเมียแน่เลย
ใช่รักเมียต้องกลัวเมียครับเพราะฉะนั้นครับ งั้นผมไม่บอกจุดซ่อนนะพี่ต้องหาเองแล้วอ่ะเริ่มหาครับ
ค่ะ ไม่มั่นใจของหมอปลา คนอย่างหมอปลาจะซ่อนไกลได้แค่ไหนเนี่ย
ตรงเนี้ยไอ้ตรงที่ว่าไอ้ที่รองอ่ะผมแยกเข้าไปข้างในตั้ง 5-6 พัน
อ๋อบอกเก้าอี้
ใช่แล้วมันเนียนมากอันนั้นอ่ะ
เดี๋ยวดูในนี่คนช่วยหนูหา
นี่
ป้ารัตนาคิดว่าบ้านแกจะช่วยได้ไหมคะ
ไม่ได้ เอาไปเกะกะ เอาไปเกะกะ
หนูเห็นเขายืนตรงประตู
มือสักไว้เราเห็นเลย
อย่างหมอปลาเนี่ยนะเฮ้ยแกจะซ่อนเนียนอะไรขนาดนั้น คนอย่างหมอปลาเนี่ยนะแล้วก็ยืนหลอกแบบเนียนมาก มีตายาย
มีตายาย
น้องคะ น้องเข้าไปทำอะไรในนั้นลูก เอาแม่มึง ขอเลยค่ะ
นอนนั้นระวังตายนะ
ในนี้มีเขาหยอดเงินไว้อยู่พี่เลือกได้1กระปุกและเดี๋ยวเรามาทุบกันตอนท้าย
โอเค
พี่เลือกกระปุกนี้นะ โอเค
แต่ไอ้ตรงฝาผนังอ่ะมันไม่เจอหรอกมันสอดเข้าไปมองไม่เห็น
เฮ้ยหมอปลาไม่ได้ซ่อนเก่งขนาดนั้นนะ
พระสงฆ์มือสับแล้ว
มึงไปมุดทำบ้าอะไร
ตีนกระทืบเลย
เจ๊เร็วเราไม่มีเงินกลับบ้านจริงๆนะเนี่ย
ฟ้าแกไม่ต้องไปค้นหาไงก็หาไม่เจอเพราะแกไม่เคยค้นหาไงเพราะจะไม่เคยวางเงินไงแกไม่เก่งหรอก
โอ้โห
ไอ้หน้าด้านมันเก่งนะ
จริงอ่ะ เขาไม่เคยวางเงิน
มีตัวเลขมีแบงค์จริงปนอยู่ในนี้อ่ะผมบอกก่อนนะแบงค์จะมีตัวเลขจำนวนเงินเขียนอยู่
เหรอคะ
ตรงหน้าเลยพี่ตรงหน้าพี่เลย
เจ๊เขาบอกว่ามันมีจำนวนเงินเขียนด้วยอ่ะ
แบงค์เดียวในกองนี้มีแบงค์เดียว
คนที่พูดยังไม่ได้ความจริงเลยพระสงฆ์
เห็นยังเห็นยังเห็นยัง
มิจาไม่จริงเลย
เห็นยัง
อันไหนมีจำนวนเงินน่ะเจ๊
ยังไม่เห็นเลย
เห็นยังเห็นยัง
เน่
เจอแล้วเหรอ
500เจ๊ถือไว้เดี๋ยวไปแลกเดี๋ยวไปแลก
ตรงนี้หมดแล้วตรงนี้หมดแล้วตรงนี้ไม่มีแล้วมีแค่นี้มีแค่นี้
หมดแล้วเหรอ แล้วไปที่ไหนกันคะ
จุดที่พี่หาแล้วอ่ะแต่พี่หาไม่ละเอียด
ค่ะ
พระดำเนินการให้พวกคนนี้พูด
พี่หาแล้วแต่พี่หาไม่ละเอียดด้วย
ให้คนมาอุดมใจแอบยิงเลย
อันนี้ก็ไม่น่า
เนี่ยไอ้จุดนี้ที่แรกผมจะวางแล้วผมไม่วาง
จุดไหนอะคะ
เนี่ยจุดนี้ก็ถือที่แรกผมจะวางแล้วผมไม่วาง มันง่ายไป
ไอ้พวกที่ไม่คนหรอกหน้าด้าน
เจ๊ หาไปด่าไป พี่เรา
ดูรัตนา รัตนาเขาไปทำอะไร
ในนี้ค่ะ
ลองตามมือนะไม่มีแม็กนะพี่นะ
วันนี้ ให้ตำรวจมาแอบยิงให้ตายเลยค่ะ
อีดำ
พี่โนดพูดมาแล้วก็เบาเบา
อยู่นี่ค่ะ
โอ้โห แม่นยำแม่นยำ
อาเจ๊ถือไว้
พระจ๋าขอให้พวกคนนี้ตายเร็ว โดนบันดาลให้ตำรวจแอบยิงค่ะ
ผัวไม่น่าเป็นคนแบบนี้นะ
1 นาทีสุดท้ายครับ1 นาทีสุดท้าย
เจ๊ดูเดี๋ยวผีของเขาเขาเล่นของอีกแล้วหมอปลาเขามีคาถา แล้วเขาเตะถ่วงอ่ะจริงๆมันต้องไปไกลกว่านี้เจ๊จ๋าเร็วๆเดี๋ยวเราหาไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวมันก็จะตายเร็วไอ้พวกเหี้ยเนี่ยเลย
มาเดี๋ยวผมทำเครื่องหัวให้
ว้าย
10 9 8 7 6
ไอ้พวกนี้ไม่ใช่คนบ้านนี้เลย
5 4
พระสงฆ์ด่าและมือสับ
3 2หมดเวลาครับหมดเวลาหมดเวลา
พี่น้ำฟ้าเจอเงินทั้งหมดกี่บาทคะ
เจอ 6,500 ค่ะเป็นเลยที่โคตรมันแล้วก็ตื่นเต้นแล้วคอยดูว่าเวลาจะหมดหรือยังวะอะไรเงี้ยแล้วก็ห่วงเจ๊เดี๋ยวแกหาเดี๋ยวแกไปทับอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเลยที่แบบโคตรสนุกอะไว้เชิญมาอีกนะทีนี้ได้รู้คิด
ไม่ สรุปเอามาเป็นภาระไม่ได้มาช่วย
ไม่ช่วยแกไปถึงแกจับหมอนก่อนเลย
แต่รู้ชีวิตจริงในบ้านนี้ไอ้คนที่ไม่แท้จริงคือคนนี้คนนี้คนนี้นี่ พระสงฆ์ชี้มาให้เราเห็นเลย
ใช่
คุณน่ะได้เจอเงินบ้างไหมเจอไหม
ชีวิตจริงกูเจอ
เจอตรงไหน
ไม่ต้องไม่บอกมึง
มันมีบางจุดอะที่ผมดูกล้องอะ
เดี๋ยวก็จะเกิดจริงแล้ว
เงินอยู่ในนั้นเยอะมากแต่เขาเอามาไม่หมดเพราะไอ้จุดที่หนูไม่เจอจุดนั้นมีแค่1,000 เดียวซึ่งจุดนี้ยังไงหนูก็หาไม่เจอหรอกเพราะหนูกลัวจิ้งจก
ไอ้ที่แบบเป็นไม้แล้วมีซอกๆจะไม่เข้าเด็ดขาดเลยค่ะ
พี่หมอฝากหน่อยว่ากับคู่ผัวเมียหน่อยว่าแบบ เราจะต้องแบบใช้ชีวิตกันแบบไหนไงจะซ่อนกันแบบนี้ดีไหมอะไรเงี้ยถ้ามีเงินเนี่ยฝากบอกผู้ชายหน่อย
ผมบอกนะว่าคู่ผัวเมียนะ ซ่อนเงินก็แค่นั้นแหละ นะ เพราะมันแสดงถึงเจตนาไม่บริสุทธิ์ใจกันนะครับและอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ถ้าเราโกหกเขาครั้งหนึ่งอะแล้วถ้าเขาจับได้อะ เขาจะไม่มีความจริงใจกับคุณอะทุกอย่างที่พูดไปอะคุณอาจจะโกหกเขาอะ
การหาเงินอะมาเยอะเท่าไหร่อะมันไม่ถือว่าเป็นคนเก่งหรือสำคัญหรอกนะแต่มันอยู่ที่ว่าคุณอะเก็บได้เก่งแค่ไหน เก็บไว้เผื่อว่าวันหนึ่งที่คุณเดือดร้อนอะมันมีคือคนหาเก่งมีเงินเยอะมันไม่ใช่คนสำคัญเท่าไหร่อะมันสำคัญตรงที่ว่าคุณเก็บเงินได้อยู่มากน้อยแค่ไหน สำหรับชีวิตครอบครัว
แต่สำหรับผมนะ เงินมากหรือเงินน้อยมันไม่ใช่ความสุขหรอก แต่ความสุข เล็กๆน้อยๆอ่ะ มันสำคัญกว่าคนที่มีเงินมากสำหรับผมนะ
ป้ารัตนาฝากหน่อยครับ
ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่และไม่
ไม่ใช่ ก็เห็นฝากไปนี้ทุกเทปเปลี่ยนบ้างก็ได้
ไม่เจ๊เขาอยากจะบอกว่า
มึงไม่ต้องมาสอนกูหรอก
เขาพูดถึงการซ่อนเงินเมียขอให้พูดแบบนี้ คุณให้พรเกี่ยวกับการซ่อนเงินเมียหน่อย
ขอให้เธอโชคดีมีสุขถูกหวยวันที่1นะไอ้นี่ตายเร็ว